สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ Youpiker มือใหม่ทุกคนนะคะสำหรับคนไหนที่อยากจะชวนเพื่อนโหลดแอป Youpik นะ หรือว่ามีเพื่อนทักเรามาว่าเฮ้ย Youpik มันคืออะไรแล้วมันจะต้องทำยังไง แล้วเราในฐานะที่เป็นคนใหม่เนาะก็ยังแบบข้อมูลไม่แน่นนะคะอยากจะให้เพื่อนโหลดแต่ว่าเรายังอธิบายไม่ค่อยถูก สิ่งที่แฟร์อยากจะแนะนำนะคะก็คือให้เราเข้ามาในแอป Youpik ก่อนนะคะ มันจะมีตัวช่วยให้เรานะ พอกดเข้าไป มันจะเป็นหน้านี้นะคะ ตรงนี้เริ่มกับ Youpik นะคะ เดี๋ยวลองคลิกเข้าไปดูนะ ไป เนี่ยค่ะ พอเข้ามามันจะเป็นหน้านี้นะคะ มันก็จะมีข้อมูลรายละเอียด การจัดส่งมารู้จักกับ Youpik ให้มากขึ้น Youpik คืออะไร เริ่มต้นเป็น Youpiker ต้องทำยังไง วิธีเช็คค่าคอมมิชชั่น เทคนิคการโปรโมทยังไงให้ได้ค่าคอมมิชชั่นเนาะ เนี่ย พอเวลาเพื่อนเห็นตรงนี้เขาก็จะแบบเอ้ยมันแตกต่างจากแอปช้อปปิ้งทั่วไปอย่าง Shopee Lazada เนาะที่มันแบบอันนี้มันจะได้เงินคืนได้ค่าคอมมิชชั่น ก็เดี๋ยวเวลาเพื่อนๆเขาอยากจะรู้ตรงไหนเพิ่มเติมเขาก็จะคลิกเข้าไปตรงนี้เองนะคะเนี่ย แล้วก็มันจะมีช่องทางการติดต่อตรงนี้ด้วยนะอ๋อแป๊บนึงนะคะ นี่ตรงนี้ ให้เราลองกดคลิกเข้าไปตรงนี้กับด้านบนอันเดียวกันนะคะ กับด้านบนตรงนี้นะ จะคลิกตรงไหนก็ได้ สมมติว่าไฟคลิกด้านบนมาแล้วน่าจะเป็นที่เน็ตแฟร์เนี่ยค่ะ พอคลิกเข้ามา มันก็จะมีข้อมูลของ Youpik Thailand ก็ให้เพื่อนเราเข้าไปศึกษาได้นะคะ เราเองก็ต้องศึกษาด้วยนะ เข้ามาดูว่าเฮ้ยหน้าตามันเป็นยังไง แล้วเราจะเอาข้อมูลตรงไหนไปให้เพื่อนได้ศึกษา เนี่ย การเป็น Youpik ภายใน 5 นาที 4 สเต็ปการเป็น Youpiker ชี้เป้าดิว ต้องช็อปและแชร์นะคะ อันนี้ก็เป็น Youpiker Story นะคะ สีมูจิในมือถือที่ต้องแชร์เพิ่มค่าคอมเนี่ยเห็นไหมหรือว่าเราจะดูอันที่2เป็น Line อันนี้ก็คลิกเข้าไปมันก็จะเป็น Line Lobby นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น YouTube ก็ให้เขาเข้ามาศึกษาได้ อันนี้ก็เป็นช่อง YouTube นะทุกคน เนี่ย 10 เรื่องที่ Youpiker มือใหม่ต้องรู้ โครงสร้างเรื่องค่าคอมมิชชั่น วิธีการชวนเพื่อน การแชร์ของยังไงให้ขายได้ การเป็นอินฟลูเอนเซอร์ รีวิวเดตต่อ เนี่ยเห็นไหมมีหมดเลยทุกอย่าง ให้เราเข้ามาศึกษาได้นะคะด้วยตัวเอง ให้เพื่อนเข้าไปศึกษาก่อนด้วย เพื่อที่เขาจะได้รู้ว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ แล้วเขาถึงแบบจะเข้าใจแล้วก็สมัครนะคะ เราไม่ต้องรีบนะคะทุกคน อันนี้ก็เข้ามาก็เป็นตัว IG เนี่ยพอดีแฟนไม่ค่อยสมัคร IG แล้วก็ Twitter อ่ะก็ลองเข้าไปดูนะคะ โอเค แล้วเดี๋ยวแฟร์จะส่งตัวนี้ให้สำหรับใครที่จะส่งให้เพื่อนใน Line นะ ตัวนี้ เดี๋ยวแฟร์จะก๊อปตัวนี้ให้ แล้วให้ทุกคนลบลิงก์ตรงนี้ออกนะคะ แล้วเปลี่ยนเป็นลิงก์ตัวเองนะ เพื่อที่เวลาเพื่อนคลิกเข้าไปมันก็จะเป็นรหัสของเราเลย อันนี้มันจะเป็นลิงก์กลางของ Youpik Thailand เดี๋ยวแฟร์จะลบออก แล้วเดี๋ยวแฟร์ลบก่อน แล้วให้เอา ลิงก์จากของเรานะคะ เกิน 5 นาทียัง ลิงก์จากของเราตรงนี้ กดแชร์ตรงนี้นะคะ กดแชร์ตรงนี้ก็ได้ หรือว่ามันจะมีคำว่าแชร์ตรงนี้ แต่ตอนนี้มันบังไว้อยู่เนี่ยไง กดแชร์แล้วก็กดคัดลอกตรงนี้นะคะ คัดลอกไป แล้วก็เอาไปวางแทนนะ เมื่อกี้เราลบออกไปแล้วนะคะ แล้วเราก็เอาไปวาง อันนี้ก็จะเป็นลิงก์ของเรา พอเพื่อนคลิกเข้าไปมันก็จะเป็นรหัสเราเลยนะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็กด อันนี้ส่งให้เพื่อนดู แค่นี้เลย แล้วเพื่อนก็จะคลิกเข้าไป มันก็มาเป็นหน้านี้ เห็นไหมทุกคน ง่ายๆนะคะ ให้เขาเข้าไปศึกษาก่อนนะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ